สวัสดีครับ นี่เป็นคลิปดูดวงของผู้ที่เกิดราศีตุลหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคม ถึง 15 พฤศจิกายนนะครับ ประจำวันที่ 1 กันยายน 2565 ถึงวันที่ 30 กันยายน 2565 นะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอบอกว่านี่เป็นการอ่านดวงทั้งราศี เพราะฉะนั้นจะไม่ตรงกับทุกคนทั้งหมดนะครับ หากท่านสนใจดูดวงส่วนตัวติดต่อผมได้ที่ลิงก์สื่อโซเชียลที่ผมเขียนไว้ใต้คำอธิบายของคลิปวิดีโอ หรือในคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ คำถามละ 93 บาทเท่านั้น ไม่ยื้อไม่ดึงไม่เร่งเวลาทุกอย่างพูดคุยกันได้นะครับ ขอบคุณมากๆครับ ก่อนอื่นเรามาดูดวงทั่วไปกันก่อนสำหรับผู้ที่เกิดราศีตุลนะครับ ดวงทั่วไปนะครับ หากในบ้านของคุณมีญาติผู้ใหญ่ที่กำลังเจ็บป่วยอยู่ เดือนกันยายนมีเกณฑ์ผ่าตัดนะครับ เปลี่ยนถ่ายเอาอะไรบางอย่างที่อยู่ในตัวออกไป ซึ่งตามดวงแล้วคงจะรอคิวผ่ามาเป็นเวลานานแล้ว เดือนนี้คงจะได้ผ่าแล้วตามดวงนะครับ แต่หลังจากที่ผ่าแล้วคงจะใช้เวลานานอยู่สักหน่อยในการพักฟื้นครับ คุณเองก็มีความเป็นห่วงญาติผู้ใหญ่คนนี้นะ คงต้องตามเที่ยวรับเที่ยวส่งและดูแลกันไปตลอดจนกว่าจะหายนะครับ แต่คุณต้องตรวจเช็คเรื่องค่าใช้จ่ายเอาไว้ด้วยนะ ระวังมันจะไม่พอ มีเกณฑ์หยิบยืมผู้อื่นอยู่นะครับ ถ้าคุณพอมีเวลานะ ให้ทำบุญด้วยการปล่อยปลาหน้าเขียง หรือปลาที่ตลาดที่เขาเอามาขายนะครับ ซื้อมาแล้วก็เอาไปปล่อยยังที่ที่เหมาะสม เสร็จแล้วอย่าลืมกรวดน้ำอธิษฐานจิตให้กับบรรดาเจ้ากรรมนายเวรของคุณ เพื่อที่เขาจะได้รับบุญตรงนี้ไปด้วยนะ เขาจะได้ไม่ส่งผลกระทบอะไรต่อคุณในเดือนนี้ โดยเฉพาะเรื่องงานที่คุณอาจมีความคิดจะเปลี่ยนงานหรือย้ายงานนะครับ ต่อไปเรื่องบ้าน บ้านของคุณบริเวณหน้าบ้านให้สำรวจดูว่า มีอะไรแตกหักพังเสียหายหรือเปล่านะครับ ถ้าแตกหักพังเสียหาย และเป็นเวลานานแล้วให้แก้ไขหรือเปลี่ยนซะนะครับ มันส่งผลกระทบต่อผู้ที่อยู่ในบ้านด้วยนะ เหมือนพลังงานตรงนี้มันเสียอยู่แล้วก็ต้องซ่อม ถ้ามันซ่อมไม่ได้ก็ต้องเอาไปทิ้งนะครับ มันส่งผลกระทบต่อคนที่อยู่ในบ้านนะ ไปในบ้านของใช้หรืออะไรที่มันไม่จำเป็นนะ ต้องเอาไปทิ้งบ้างนะครับ โดยเฉพาะพวกอุปกรณ์ต่างๆที่ไม่ใช่แล้ว อย่าเก็บเอาไว้นะ เพราะถือว่ามันเป็นขยะแล้ว ต่อไปเรื่องรถ รถเดือนนี้ระวังการถอยหลังชนกับสิ่งของหรือชนรถด้วยกันนะครับ ต้องตรวจสอบกระจกหรือกล้องมองหลังให้ดีนะ และการขับรถในเวลากลางคืนอย่าใช้ความเร็วมากนะครับ มันจะมีสัตว์วิ่งตัดหน้ารถกระทันหันได้ครับ ต่อไปดวงสุขภาพ สุขภาพเดือนนี้นะ ภาวะอารมณ์ของคุณน่ะจะส่งผลกระทบต่อสภาพร่างกายด้วยนะครับ ถ้าคุณอารมณ์ดี สุขภาพก็ดีตาม ถ้าคุณอารมณ์ไม่ดี สุขภาพก็แย่ตามนะครับ เพราะฉะนั้นเดือนนี้คุณอาจต้องฝึกการนั่งสมาธิแบบจริงจังได้แล้วนะครับ เจริญสติภาวนาเพื่อเป็นการรับรู้ถึงสิ่งต่างๆ ที่มากระทบต่อจิตใจของคุณ คุณไม่จำเป็นต้องอดทนต่อสิ่งที่มากระทบ เพียงแต่คุณต้องเข้าใจมันว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีเกิดมีดับเป็นของธรรมดา เทียนไขที่มันถูกจุดขึ้นมาได้แล้วมันก็สามารถที่จะดับลงได้เช่นเดียวกันทุกสิ่งนั้นเป็นธรรมะหรือธรรมชาติของชีวิตนะครับถ้าเราเข้าใจเราจะมองว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาแต่ถ้าเราไม่เข้าใจเนี่ยจะกลายเป็นว่าเราต้องมานั่งอดทนกับหลายๆเรื่องที่อยู่รอบตัวเรา ดังนั้นการฝึกนั่งสมาธิแบบจริงจังของคุณในเดือนนี้นะจะช่วยบรรเทาเบาบางภาวะต่างๆของคุณได้เป็นอย่างดีอย่างน้อยก็จะเป็นการรู้เท่าทันอารมณ์ของคุณเองครับอารมณ์ดีใจเป็นสุขร่างกายแข็งแรงนะครับ ต่อไปเสริมดวง อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับเดือนนี้ถ้ามีเวลาก็ซื้อปลาไปปล่อยกันปลาอะไรตรงไหนก็ได้เสร็จแล้วกรวดน้ำอธิษฐานให้กับบรรดาเจ้ากรรมนายเวรของคุณในเดือนนี้นะครับ ดวงการเงิน เดือนนี้นะอย่าให้ใครยืมเงินเพราะมีสิทธิ์ยืมแล้วไม่ได้คืนแล้วก็ท่านใดที่กำลังจะกู้เงินผ่านสถาบันการเงินต่างๆท่านคงต้องหาคนค้ำประกันมาเพิ่มนะท่านถึงจะสามารถกู้เงินจำนวนนี้ออกมาได้นะครับ ต่อไปดวงการงาน การงานเดือนนี้นะต้องระวังคำพูดของเราอยู่สักหน่อยบางครั้งคำพูดของเราที่เราพูดถึงเจ้านายในเรื่องไม่ดีเนี่ย ที่คุยกับเพื่อนน่ะมันอาจจะล่วงรู้ไปถึงเจ้านายของเราอาจโดนเรียกไปตักเตือนได้แปลว่าอะไรครับแปลว่าหน้าต่างมีหูประตูมีช่องมีคนเอาไปฟ้องเจ้านายอีกทีนั่นเองนะครับส่วนใครคนเป็นคนไปฟ้องก็ต้องดูว่าคุณไปคุยกับใครแล้วมีคนอื่นน่ะเขาได้ยินได้ฟังด้วยไหมบางทีไอ้คนที่มันทำนิ่งๆทำเฉยๆอ่ะบางทีมันแอบฟังเราอยู่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นน่ะต้องดูให้ดี ปัญหาจะได้ไม่เกิดนะครับ ต่อไปดวงการเรียนการเรียนสำหรับน้องม.ต้นเริ่มแต่1 2 3ก่อน น้องม.1 เดือนนี้มีแต่งานท่วมหัวเต็มตัวไปหมดเลยงานกลุ่มก็มีการบ้านก็มีงานกลุ่มจะมีกันอยู่3คนนะครับและต้องใช้ระยะเวลาในการทำอยู่พอสมควรจึงจะสำเร็จนะ ต่อไปน้องม.2 น้องม.2 เนี่ยต้องติวกับเพื่อนนะถ้าอยากจะได้คะแนนสูงๆมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งนะที่เขาไม่ค่อยชอบสุงสิงกับใครตัวสูงๆใหญ่ๆหน่อยคนนี้นะครับเขาจะมีความรู้เยอะในวิชาที่น้องไม่ถนัดไปติวกับเขาได้นะเอาของกินไปล่อเขาช่วยเหลือเราอยู่แล้ว ต่อไปม.3 น้องม.3 มีเกณฑ์จะมีปัญหากับที่บ้านนะครับเราเองก็เริ่มที่จะโตแล้วมีความคิดเป็นของตัวเองเวลาคนที่บ้านพูดอะไรเนี่ยและเราเห็นว่ามันไม่ถูกต้องตามความเห็นของเราเราค่อนข้างที่จะต่อต้านเขาอยู่เหมือนกันนะครับ ต่อไประดับม.ปลายม.4 5 5 6นะครับ น้องม.4 เดือนนี้ครูของน้องจะค่อนข้างเข้มงวดกับน้องมากเป็นพิเศษนะครับครูคนนี้นะเขาอยู่มานานอายุ40ขึ้นไปแล้วที่เขาเข้มงวดก็เพราะว่าเขารักน้องนะครับอยากให้น้องทำได้อยากให้น้องเก่งนั่นเอง น้องม.5 น้องม.5 เนี่ยมีเกณฑ์จะหลงรักเพื่อนนะเป็นเพื่อนที่สนิทรู้จักกันมานานแล้ว แต่แนะนำว่าอย่าเพิ่งไปสารภาพรักกับเขาถ้าขืนบอกตอนเนี้ยเขาอาจตั้งหลักไม่ทันเขาอาจจะตอบกลับมาว่าขออยู่คนเดียวก่อน ตอนนี้เพราะว่าเขายังไม่พร้อมอ่ะ เดี๋ยวเดือนเนี่ยยังไม่เหมาะที่จะบอกรักใครเอาไว้ดูดวงต่อไปว่ามันเหมาะหรือไม่เหมาะนะครับ ต่อไปน้องม.6 น้องม.6 เก็บคะแนนทุกอย่างเกือบครบแล้วนะครับขาดอยู่อีกแค่นิดเดียวก็เสร็จแล้วงานเนี่ยอาจต้องช่วยเพื่อนทำงานแลกกับเงินนิดๆหน่อยๆนะครับไม่ได้ทำให้ฟรีนะ ต่อไประดับนักศึกษาเริ่มตั้งแต่น้องปีหนึ่ง น้องปีหนึ่งต้องคอยแก้ปัญหาที่มันยุ่งยากค่อนข้างจะอีลุงตุงนังแต่ไม่ใช่ของตัวเองนะเป็นของเพื่อนและปัญหาของเพื่อนมันเป็นปัญหาที่เขาสร้างขึ้นมาเองถ้าเราไม่ไปร่วมแจมกับเขาเราก็ไม่เดือดร้อนนะ ต่อไปปีสองน้องปีสองระวังจะผิดใจกับเพื่อนทางด้านคำพูดที่ให้ไว้กับกลุ่มเพื่อนเพราะฉะนั้นเราพูดอะไรถ้าเราไม่สามารถที่จะทำตามได้เนี่ยเราต้องบอกเขาไปตรงๆนะว่าอันเนี้ยเราทำให้ไม่ได้หรอกส่วนอันเนี้ยเราทำให้ได้คุยกันตั้งแต่เริ่มแรกแล้วปัญหาจะไม่เกิดนะครับ ต่อไปปีสามปีสามเนี่ยถ้าคุณมีแฟนถ้าน้องมีแฟนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเลิกคบกับแฟนนะ สาเหตุที่เลิกกันนะเพราะแฟนน้องไปเห็นข้อความแชท กับใครบางคน แล้วเขารับไม่ได้เขาเลยบอกเลิกกับน้องนะครับเพราะฉะนั้นให้หาวิธีแก้ปัญหาตรงนี้ไว้ก่อนนะ ต่อไปน้องปีสี่ มีบางอย่างในเอกสารของน้องนะครับที่เตรียมสำหรับการทำอะไรสักอย่างให้มันผิดแบบออกไปน้องต้องตรวจสอบดูให้ดีก่อนที่จะเอาไปยื่นหรือนำเสนอใครนะครับ ต่อไปดวงความรัก เริ่มตั้งแต่คนโสดก่อนนะครับ คนโสดเดือนเนี่ยเดี๋ยวจะมีผู้ใหญ่แนะนำใครบางคนให้ได้รู้จักกันคนคนนี้นะมีความเหมาะสมกับเราทุกอย่างทั้งเรื่องการเงินการงานนิสัยส่วนตัวคุณทั้งคู่ยังสามารถเอื้อประโยชน์ให้แก่กันในการทำงานของแต่ละคนได้ด้วยนั่นอาจหมายถึงอะไรหมายถึงว่าคุณอาจเคยรู้จักกันหรืออยู่ในสายการทำงานที่ใกล้เคียงกันหรือคล้ายกันมาก่อนและมีสิทธิ์ที่จะอยู่ด้วยกันและคบกันไปยาวๆจนถึงขั้นแต่งงานเลยด้วยก็ได้นะเข้าทำนองคนนี้แหละนะที่เขามีเกณฑ์ที่จะเป็นคู่ของคุณ นะครับ ความรักสำหรับคนมีแฟน คนมีแฟนอาจถึงคราวต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับแฟนของคุณนะว่าจะไปต่อหรือพอกันแค่นี้คุณทั้งคู่มีปัญหาต่อกันมานานโดยเฉพาะเรื่องความรักมือที่สามและการพูดจาที่ไม่ค่อยให้เกียรติกันเท่าไหร่บางอย่างรับปากกันไว้แล้วว่าอย่าทำแต่ก็ยังทำเพราะฉะนั้นแล้วจะไปต่อหรือพอแค่นี้ คุณก็ต้องตัดสินใจเอาเองนะ แต่ผมขอแนะนำตามไพ่ว่าให้เลือกทางที่ดีที่สุดสำหรับตัวคุณเองนะครับ ต่อไปความรักสำหรับคนที่เขามีครอบครัวแล้ว คนมีครอบครัวหรือผู้ที่แต่งงานแล้วนะ เดือนนี้คงมีปัญหาความขัดแย้งกัน ในเรื่องความเห็นที่มีไม่ตรงกัน แต่สุดท้ายคุณเองก็ต้องง้อเขาและตามใจเขาอยู่ดี วิธีง้อก็คือต้องซื้อของที่เขาชอบให้ นี่จะเป็นการง้อที่ดีที่สุดนะครับ แต่ก็ค่อนข้างที่จะเปลืองเงินอยู่พอสมควรเลย คุณอาจมีความคิดว่าถ้ารู้อย่างนี้นะ ออตามเข้าไปตั้งแต่ทีแรกก็ไม่เสียเงินแล้ว เสียดายเงินละครับ พูดง่ายๆแล้วตรงๆเลย เอาละจบแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการกดไลค์และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไป ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ มีสุขภาพที่ดีหมดทุกข์หมดโศกร่ำรวย และประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทุกท่านปรารถนากันทุกประการนะครับ สาธุ